นี่เรามารีวิว i-style 7.1 สภาพหน้าจอทัชสกรีนแตก นะครับสภาพทัชสกรีนแตกขนาดนี้นะครับ หน้าจอทัชสกรีน แตกละเอียด แต่ว่า สามารถใช้งานได้ เป็นรุ่นนี้นะครับ
โชคดี แต่ไม่มีสมาธินะ
บอกว่าคุณภาพไม่ดีต้องคิดใหม่แล้วนะครับ แต่ขนาดนี้ ยังคัดได้